สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้พบกับผมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นรูบิคให้เร็วขึ้นนะครับ อันดับแรกเนี่ย ทุกคนคงเคยทำขาวล้อมเหลืองใช่ไหมครับ ก็ขาวล้อมเหลืองอ่ะใช่ไหม แต่คราวนี้ครับผมจะไม่สอนทำขาวล้อมเหลือง เพราะว่า ผมจะสอนเฉพาะคนที่เล่น beginner เป็นแล้วนะครับ แล้วก็มาฝึก พวก F2L OL PL นะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนการทำขาวล้อมเหลืองคืออะไรครับ <coughs> ขออภัยครับ การทำขาวล้อมเหลืองใช่ไหมครับ ก็คือการที่ เราทำให้สีขาวตรง อ่ะใช่ไหม สีขาวตรง สีขาวตรงกับ แกนทุกแกนใช่ไหมครับ ในกรณีนี้เนี่ย เราต้องมาดูเป็นเคสเคสก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเคสเคสเนี่ยการสลับแต่ละรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมากนะครับ ก็เราต้องพิจารณานะครับ ว่ามันควรจะเป็นยังไงมากที่สุดเข้าใจไหม ก็คือ เราเห็นตรงนี้สมมุตินะในกรณีนี้มีขาวอยู่ข้างบนตัวเดียวก็คือตรงแล้ว เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ เหลือง ถ้าเราบิดตรงนี้ขึ้นมันจะเป็นด้านตรงข้ามใช่ไหม ดังนั้น เราบิดอันนี้ดีไหม อ่ะ เราบิดขึ้นไปก่อน เห็นไหมอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ลงแบบขาด แล้วขึ้น ตรงนี้ยังอยู่ ตรงนี้บิดมาครับ ขึ้น ซ้ายแล้วก็ขึ้น อ่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วครับ ก็ต่อไปก็เป็น F2L ก็ เดี๋ยวจะสอนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ ครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนอีกรอบแบบเข้าใจนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ขอแค่นาทีเดียวนะครับ อ่ะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวก็เมนไว้ใต้คลิปแล้วกัน เดี๋ยวจะสอนอีกคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เมมจะเต็ม เราเห็นไหมครับ ตรงนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน มันแตกกันอยู่ครับ แต่ถ้าสีน้ำเงินตรงนี้มันสลับกับ ถ้าสีน้ำเงินตรงนี้มันสลับกับตรงนี้มันจะตรงครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ตรง เราบิดไปอีกด้านนะครับ ด้านนี้ก็ได้ หรือว่าด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้ อ่ะ ก็ ขึ้น ไอ้หน้าทวน หน้าทวน เห็นไหมตรง ขึ้น อ่ะ เรามาดู ถ้าเราขึ้นเนี่ย เขียวจะตามมา แล้วก็บิดไปทีหนึ่งแล้วขึ้น แล้วก็บิดครับ แล้วก็ขึ้น บิดกลับขึ้นครับ บิดทวน ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ ขึ้น อ่ะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่ละเอียดมาก เพราะว่าผมอัด OL ไปแล้วอันหนึ่ง ก็เลยเมมใกล้เต็ม นะ ก็ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำ Q&A นะครับ ก็น่าสนุกดีแหละ มันไม่น่าจะเปลืองเมมมากนะ Q&A Q&A เนี่ยก็ ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่ตอบคำถามใช่ไหมง่ายดี ก็ถามกันมาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็ยังไม่ค่อยมีคนดูนะ ก็ควรจะฝึกให้ครบนะครับ ก็ ไว้เจอกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ